ท่านที่เกิดในวันพุธนะฮะกับไกด์ดวงเด่นรายสัปดาห์ครับดูชะตาตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะครับเดือนเมษาฮะเข้าสู่ต้นเดือนนะครับเมษาเดือนแห่งความร้อนแรงนะฮะเรื่องแรกที่คนราศีเอ้ยเรื่องคนเกิดวันพุธนะฮะต้องเจอนะครับคือเรื่องของงานโอ้โหสัปดาห์แรกนี่งานยุ่งเลยนะ จะอยู่กับงานปุบปับฉับพลันนะจะอยู่แบบมันเหมือนกับว่าต้องเร่งทำงานก่อนเทศกาลสงกรานต์หรือไงไม่รู้นะฮะคือมันมีงานด่วนปุบปับฉับพลันเข้ามา งานที่ต้องรีบเคลียร์รีบจัดการเข้ามาด้วย งานที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่เมตตาหรือว่าผู้ใหญ่โยนงานบางอย่างให้ทำนะฮะนี่ผมก็เลยมองว่าชาวเกิดวันพุธนะฮะมีดวงทำงานเสร็จไวแล้วก็ไอเดียดีการแก้ปัญหาต่างๆนานาสำเร็จมีคนช่วยเหลือแล้วก็แก้ปัญหาต่างๆนานาให้นี่ผมเลยดูว่าผลงานดีนะครับ ช่วงดวงเด่นเรื่องของการงานและงานเข้าต่อเนื่องนะครับ บางทีนะ เจองานด่วนปุบปับฉับพลันงานที่คนอื่นเขา ทำไม่ได้นะฮะงานที่คนอื่นเขาแบบรู้สึกว่ามันยากนะฮะเขาก็จะโยนมาให้เราทำนะครับฉะนั้นคนเกิดวันพุธจะเจองานทุกแบบนะครับแต่ว่าทำได้ดีทุกรูปแบบด้วยนะครับผลงานถือว่าโอเคเลยนะ จังหวะดาวอย่างครับในช่วงนี้คือระวัง คนจะสร้างปัญหาครับสัปดาห์นี้ครับคุณจะเหนื่อยกับคน ใครบางคนที่แบบมักจะสร้างปัญหาให้กับเราเป็นพิเศษ ช่วงนี้เขา top form ฮะ เดี๋ยวก็ป่วนเดี๋ยวก็หงุดหงิดเดี๋ยวก็อารมณ์เสียใส่หรือเดี๋ยวก็มีปัญหาอะไรกับเราครับหรือว่าสร้างปัญหาให้เราไปช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหานะครับ หรือบางทีมีการปะทะคารมปะทะอารมณ์นะครับบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของคนในครอบครัวนะครับหรือว่าบางทีจะเป็นเรื่องของแฟนเรานะครับฉะนั้นเนี่ยต่างๆนานามันก็จะมีเหตุปัจจัยใครที่มักมีประเด็นกับเราช่วงนี้เขา ทำให้เราเหนื่อยนะครับโอเคนะเลี่ยงการทะเลาะนะเพราะอะไรวะฮะเพราะคนคนนั้นอาจจะเป็นแฟนเรา หรือคนใกล้ตัวนะครับ ถ้าเป็นคนในบ้านก็พยายามเลี่ยงการทะเลาะเพราะมุมดาวครับมันจะมีเหตุให้แบบ ทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหาทำให้เรื่องเกิดความไม่สบายใจบางอย่างเกิดขึ้นนะครับก็ safe safe หน่อยนะฮะทีนี้ครับมาดูอย่างครับช่วงนี้คือถ้ามันมีเรื่องแบบเดือดร้อนกังวลหรือไม่สบายใจทุกข์วิตกอะไรก็ตามนะครับข้อดีคือมีความเฮงสัปดาห์นี้เฮงนะฮะ เรื่องยากๆเป็นง่ายเฉยเลย เรื่องที่แบบติดขัดหรือว่ามีปัญหาอยู่ๆก็มีวิธีแก้เฉยนะครับเออข้อดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นเงินงานความรักนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้ อยู่ๆปัญหาคลี่คลายได้หนึ่งเราเองแก้ปัญหาได้หรือสองมีคนมาช่วยหรือสามอยู่ๆปัญหามันแบบ จบได้เฉยนะฮะนี่คือจุดเด่นนะครับคือมันมีความเฮงนะฮะดูต่อครับดวงเรื่องของการเงินครับมันเด่นมากคือมีเกณฑ์ได้ซื้อของที่ถูกใจอันแน่ใครที่แบบ ลุ้นมานานนะฮะอยากซื้ออะไรพิเศษอ่าได้ มีโอกาสได้รายรับที่คาดไม่ถึงอยู่ๆก็มีรายรับที่แบบเอออยู่ๆก็แบบฟุกๆเข้ามานะฮะก็โอเคครับแปลว่าช่วงเนี้ย มุมดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเรื่องของรายได้เรื่องของทรัพย์สินสิ่งของที่อยากได้มานานหรือมีคนมอบของขวัญของพิเศษเลยให้นะฮะก็เรียกว่าเป็นจังหวะดาวที่ดีในเรื่องของทรัพย์สินและได้ในที่เราต้องการนะครับโอเคนะต่อมาฮะเอออันเนี้ย มุมดาวอันนี้ต้องระวังนะฮะ ช่วงนี้ดาวประจำตัวหรือว่าดาวเกี่ยวข้องกับอุปสรรคต่างๆที่มันเข้ามานะครับคุณจะเจอสิ่งหนึ่งเจอแน่ๆเรื่องการสัปดาห์การถูกเลื่อนนัดผิดนัดคนผิดสัญญาผิดคำพูดผิดวาจา ตกลงอะไรกับเราแล้วนะครับแล้วก็ไม่ทำตามที่พูดนะครับ พูดอย่างทำอย่างคุยอย่างอีกอย่างคือมันมี เหตุหรือปัจจัยนะฮะที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยนะครับกับเรื่องเหล่านี้นะฮะก็คือ ต้องตามจี้ตามจิกตามชัย สั่งอย่างได้อย่าง รับปากแล้วไม่ทำตามที่พูด เลื่อนนัดแล้วก็เลื่อนเรานะฮะหรือเทนะฮะโอ้โหคือแบบเนี่ยควรจะเหนื่อยกับเรื่องของคนและวาจาคนนะครับเนี่ยครับต้องระวังนะฮะใครรับปากเราอะไรกับเราไว้คุณอย่าประมาทนะครับเขาอาจจะไม่ทำตามนะฮะเรื่องสุดท้ายครับนี่คือดวงเด่นแฟนช่วยเหลือดวงแฟนเสริมดวงเรานะครับ ช่วงนี้ยังพอพึ่งพาอาศัยหรือว่าพอจะให้ช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาเรื่องต่างๆนานาได้นะฮะเพราะว่ามีอะไรก็ตามปรึกษาหารือแฟนได้นะครับหรือว่าพอจะพึ่งพาอาศัยในเรื่องที่เป็นที่ปรึกษาหรือว่าให้ช่วยทางตรงทางอ้อมได้นะครับถ้าไม่มีแฟนเป็นเพื่อนสนิทนะฮะโอเคช่วงนี้ยังมีมิตรที่ช่วยแปลว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดี มีเรื่องดีๆเข้ามาหลายเรื่องนะแต่ไอ้คือเหนื่อยยากลำบากหรือว่าคนงี่เง่าต้องระวังนะครับ แล้วก็เรื่องของเลขมงคลครับมีตรงนี้มีเลขหนึ่ง สอง สาม เก้าแล้วก็เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขหกแล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับมีสีเขียวสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีดำส่วนสีที่เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้นะฮะก็คือสีชมพูนะครับวันที่ดีครับในสัปดาห์นี้มีวันจันทร์พฤหัสแล้วก็วันที่ติดกันคือวันเสาร์ ฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์คลีนห้องนอนครับให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดให้สบายตากระตุ้นโชคลาภได้ครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจครับ สวัสดีครับ